เออก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแฟนฟุตบอลชลบุรีนะฮะที่ติดตามเชียร์เอ่อ ทีมชลบุรี เอฟ ซี มาตลอด ไม่ว่าจะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปี ในในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคอาจจะพลาดแชมป์ไป แต่คิดว่า สิ่งเออที่บกพร่องไปในปีนี้ฮะผมก็จะมาแก้ไข เพื่อที่จะเอาแชมป์ให้ได้ในในปีหน้า ในปีหน้าคิดว่าจะมีการปรับปรุงทีมบ้าง คงไม่มากมายฮะแต่ว่า ขอให้แฟนฟุตบอล มั่นใจแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมต่อไป แชมป์แน่ฮะในปีหน้า
ขอบคุณมากครับแฟนบอลที่ติดตามเชียร์ชลบุรี เอ่อขอให้เชียร์ชลบุรีอย่างนี้ตลอดไปครับผม แล้ว พวกเราจะ ทำเต็มที่ครับ
อ่าก็ขอขอบคุณแฟนบอลชลบุรีทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกผมและทุกคนในทีมครับอ่าสำหรับปีนี้อาจจะผิดพลาดนิดนึง ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ พวกผมปีหน้าจะเอาแชมป์ให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
I'd like to say uh, thank you for the fan club at Chonburi. Um, made me very welcome this season. Very good uh, supporters, and um, hopefully next year we can make Chonburi champs for you.
โอเค ก็สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ ครอบครัวชลบุรี เอฟ ซี ครับ ก็สำหรับฤดูกาลนี้เรา เราพลาดแชมป์ไปก็ ขอ แสดงความเสียใจด้วยครับ ขอโทษด้วยแล้วก็ ทุกทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่ร่วมทางกันมาตลอด ขอให้อยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าจะทุกข์จะสุข ขอให้เราอยู่ด้วยกันแล้วกันครับผม
Supporter pour le, le meilleur qui nous nous a donné bon.
えー皆さん応援どうもありがとうございました。今年はあの僕にとってもいいシーズンになりました。来年もぜひ頑張れるように頑張りたいと思いますので、えーまた今後ともよろしくお願いします。
Obrigado, Tailândia, por tudo. Agradeço que possa voltar outro dia. Um abraço. Brasil.
เอ่อก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่อ่าสนับสนุนทีมชลบุรี เอฟ ซี มาตลอดครับ ฤดูกาลนี้อาจจะได้ที่สองนะครับ แต่ฤดูกาลหน้าก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่เรามีลุ้นที่หนึ่งที่อ่าแชมป์รองแชมป์ทุกปีนะครับ ก็เพราะว่าผู้เล่นคนที่ สิบสอง นะครับ เพราะว่าแฟนบอลนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าก็ ขอขอบคุณกองเชียร์ชลบุรีทุกคนนะครับ เราอาจจะไม่ได้ทำให้ได้แชมป์แต่เราก็สู้เต็มที่นะครับ ก็ปีหน้าฤดูกาลหน้าเราค่อยก็ขอให้มาเชียร์กันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ช่วยกันเชียร์ติดตามกันตลอดไม่เคยทิ้งกัน
อ๋อขอบคุณครับแฟนบอลขอให้เพื่อนๆหน้าเชียร์ใหม่ครับ ครับ